รถแรงไม่ได้เอาเอ้นี่มา อยู่ตรงริมเขื่อนค่ะริมเขื่อนตราดนะคะดูตะวันจะตก ตะวันจะตกจ้าทุกคนสวย ไม่ได้เอาอันนี้มา ทรี อา ตราดตัวทีตัวทีใหญ่มาก C R T ตัวตัว A ตัว R ตัว A หรือตัว R ตัว A ตัว R หรือตัว A ตราดเหรอ ทรี A R ตราด R เนาะตัว R ไม่ได้เอาเอาไอ้นี่มา ตราด ริมเขื่อนตราดตะวันจะตกดีห้าโมง แต่รถก็เริ่มมาแล้วแต่รถก็จะออกไม่รอด รถก็จะเริ่มมา นี่ตรงนี้ถึงจะเห็น ตรงนี้จะเห็นชัด ตรงนี้จะเห็นชัด แล้วฝรั่งอยู่เลย ตรงนี้เป็นสนาม คนเขาก็ออกมาเดินออกกำลังกายแล้วก็รถเยอะ <laughs> ไม่ได้เอาเอ ไม่ได้เอาไอ้นี้มา ไม่ได้แว่นมาอันนึง <laughs> ไม่ได้เอาไม้มา มอเตอร์ไซค์เยอะ แดดกำลังร้อนเลยแดดกำลังร้อน วิวสวยมากทุกคน ฝรั่งฝรั่งยืน ฝรั่งยืนอยู่ตรงนู้นฝรั่งกำลัง ปล่อยอารมณ์ ชลุย สวยงาม <laughs> สวยงาม อันนี้เป็นร้านอาหารริมเขื่อน แล้วก็สำนักงานริมเขื่อนก็ดอกบัวโอ้ยดอกบัว ดอกบัวเนี่ยคนเข้ามาลอยกระทง คนเข้ามาลอยกระทงดอกบัว ดอกบัวดอกบัวสีม่วงบัวหลวง ดอกบัวหลวง ดูดิ it beautiful the the water like that sorry see เนี่ยเออพระพระพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วก็แสงมันเข้าน้ำไงเนาะ แสงโดนน้ำอ่ะ แสงพระอาทิตย์ส่องน้ำ เหมือนในภาพเหมือนใน เวลาที่เขาถ่ายโปสเตอร์เนาะ เหมือนเลย เห็นปะสวย สวยงาม เนี่ยพระอาทิตย์ตก ตอนนี้เรากำลังถ่ายวิวนะคะถ่ายวิวพระอาทิตย์จะตก จะตกแล้วก็อยู่แสงน้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเหมือนในโปสเตอร์ สวยงาม ไหม สวยอีหลีแล้วก็มีดอกไม้ด้วยนี่ นี่มีดอกไม้ด้วยนี่ดอกไม้ เห็นปะ
นี่เราเดินชิวๆเห็นไหมเดินตรงเนี้ยมันยาก แต่ถ้าเดินตรงนี้ยาก
ทำไม่ดี ทำไม่ดีก่อน
Be careful for your
Yeah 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 I need the view, the view with the sun and the flower. You see something is the, the same poster. Yeah, you see ฉลุย You see uh, the sun and the water
Yeah.
and the flower.
Beautiful.
Yeah, to make a good view. นี่ งามอีหลี สวย <coughs> โอ้ยอ่ะมีกบมีเขียดด้วย Grenouille ชลุย
What?
Grenouille.
Huh?
Grenouille. I hear แต๊ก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 
Grenouille.
Yeah.
Where you see?
Yeah, I see, I hear the
Ah, yeah.
แต๊กแต๊กแต๊ก he cry น่ะเห็นไหม you hear แต๊กแต๊กแต๊ก
Yeah.
วิวสวยค่ะทุกคน ริมเขื่อนค่ะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำเนี่ยเนี่ยเพิ่งมาทำไงเพิ่งมาทำสะพาน เมื่อกี้ก็บอกว่าถ่ายตรงนี้มันคนละด้าน มันกลับด้าน T R T A R T ตราดมันกลับด้าน แกบอกให้ไปถ่ายข้างนอก <laughs> ถ่ายตรงนู้น อันนี้ก็จะเป็นสำนักงาน ฝรั่งฝรั่งตรงนี้เป็นชลประทาน แล้วก็อันนู้นก็เป็นสมกร ก็มีสนามสนามเด็กเล่น แล้วก็จะมีขายของขายของกิน เมื่อก่อนอู้กี่ปียี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนาะมานั่งเล่นแถวนี้แหละ มานั่งแล้วก็บรรยากาศดี ก็ไปเพิ่งมาทำสะพานเพิ่งมาทำเป็น
Ah, you have two places.
เย่ <laughs> ตรงนู้นก็เป็นร้านอาหารนั่นน่ะทุ่งยาวไปนู่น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 ร้านอาหาร เสียงเขียดเสียงเขียดกบ เป็นร้านอาหารยาวไปนู่น มาเบิ้งสองคน นี่นี่อยู่ตรงนี้สวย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 นี่สวยสวยแสงตะวันนี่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 เดี๋ยว you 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 ถ่ายเย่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 นี่ต้องอย่างนี้สวยงามนี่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 เออ yes a little move ทะลุย move เออ yes นี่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 แสง นี่นี่นี่โอ้สวยงามทะลุยดูสิสิ the same poster อ่ะเนี่ย
Yeah.
สิ
You can take, yeah.
No, after I do after. I put I put after there. Beautiful อ่ะ Good อ่ะ
Yeah.
Yeah, good view. Oh, good. ว้า โอ้ยสวยงามค่ะทุกคนวิวแล้วก็ตะวันกำลังจะตก มาพอดีเลยเพราะห้าโมงฝ่าเนาะเดี๋ยวก็จะไปเดินที่งานพรุ่งนี้เขาเริ่มงานวันเขาเพิ่งจะเริ่มแต่ขายของแต่ว่างานเปิดพรุ่งนี้ ดูดิบรรยากาศสวยทุกคนนี่พระอาทิตย์น้ำมือจะไม่นิ่ง ไม่ได้เอาไม้มาว้าสวยทุกคนอ่ะถอดแว่นทีละอัน <laughs> I have two glass <laughs> นี่แว่นสองอันเลยทุกคนนะใส่แว่นนี่สวยงามหมวกหมวก You have to take yes โอ้เดี๋ยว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 ป๊าดอีหลีค่ะทุกคนงามอีหลีอุ้ยสวยมากเลย very beautiful ชลุยโอ้ beautiful สวยงามอ่ะ <laughs> วิดีโอ I make video.
I video?
Yeah.
I think it's a picture.
<laughs> Video. <laughs> Beautiful อ่ะ you see?
Yeah, yeah.
โอ้มุม It's a good sight. Oh, movie. We are superstar on movie.
Yeah. Oh, yes. Huh?
<laughs> We are movie. Wow. I move, I move, I move. Oh, this one is beautiful. Oh, yeah, yeah, yeah. Good. Oh, movie star. <laughs> Movie star. โอ้สวยมากเลยชอหลุย Very beautiful. Good อ่ะ You see? No, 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 no. Wow, I like beautiful. Wow, romantic. <laughs> Romantic. อ่ะอ่ะอ่ะ move move move. Follow me, follow me, follow me. อ่าเดี๋ยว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 อ้าวดูสันดูสันดูโซเล่สวยงามทุกคน ตอนนี้เราอยู่กำลังเล่น music music video นะคะทุกคนนะคะ สวยอ่ะ มันสวยจริง ๆ นะไม่ได้แกล้งเลยทุกคนนี่มุมไหนก็สวยกับพระอาทิตย์เนาะพระอาทิตย์จะตกว้าลั่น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 พอแล้วพอแล้วโอ้ยพระอาทิตย์ตกใส่แว่นสองอันทุกคน <laughs> ทูกาสิใส่แว่นสองอันถ่าย music ค่ะทุกคน ตราด ริมเขื่อนตราด สวยอะเป็นแบบว่ากำลังกำลังดีเลย แสงอาทิตย์แสงแบบว่ากำลังได้แบบอยู่ตรงน้ำอะแสงแสงน้ำเนาะอยู่กับน้ำแล้วก็ใส่แว่น <laughs> ตราดเนี่ย three A R ตราด ก็จะมี ร้านค้า
T R A T.
เนี่ย
T R I T.
มีร้านค้า เอาประตูน้ำ นี่มีร้านค้าด้วย นี่มีร้านขายของตอนเย็นๆบรรยากาศ มานั่งชมบรรยากาศร้านขาย หมึกย่าง ฝั่งทางนู้นก็มีนะมัน ฝั่งทางนู้นอันนี้ไปเป็นประตูน้ำ ประตูน้ำ อันนี้เป็นประตูน้ำ อืมอันนู้นก็มี ฝั่งนู้นอันนู้นเป็นชุบ อันนู้นเป็นไอ้นี้เขาเออเขาเรียกนะ งอบเห็นไหมหลังคาแล้วน่ะหลังคาทำเป็นงอบ สัญลักษณ์ของตราดงอบ ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้วคนรอแล้วไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ